จับมาขังไว้ <coughs> พรุ่งนี้ก็ส่งแล้ว อย่างดีที่เขาอยู่ด้วยกัน ถ้าไม่อยู่ด้วยกันแล้วคงจะตีกันตายเลยขังด้วยกันไม่ได้ จับตอนนั้นอยู่คนละที่ละทาง จับมาอยู่ด้วยกันได้ประมาณสองอาทิตย์ โอ้ยสะบัดเออ ไอตัวเทาเขาจะสองปีเขาจะเป็นพี่ ตอนนี้เขาเป็นน้อง ไอตัวขาวก็จะ แต่ตอนนี้เขาไม่ตกใจ คางเขาจะสวยแต่ถ้าตกใจปุ๊บคางเขาจะย่น คางเขาจะหุบเข้าไปเป็นธรรมชาติของห่านหัวสิงโต